ถ้าคุณลุงไม่ได้เป็นนายกเทศมนตรี คุณนายจะเอาของมาให้แล้วให้อีกแบบนี้หรือเปล่าคะ
พระปฐมเทศนาทรงแสดง พุทธธรรมกระจ่างแจ้งสว่างไสว น้อมในคุณวันพระรัตนตรัย จิตผ่องใสด้วยธรรมพระสัมมา วันอาสาฬหบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่กำเนิดพระรัตนตรัยครบสามประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ช่วงนี้ชมข่าวเย็นประเด็นร้อน จบแล้วชมรายการถกไม่เถียงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นประเด็นร้อนนะครับพบกับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนาครับ
ดิฉันปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ และล่ามภาษามือคุณเพลงรบฐิติกุลดีโลกค่ะ
วันนี้เจอกันวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ วันอาสาฬหบูชาท่ามกลางกระแสข่าวมากมาย และก็เรื่องของบุคคลที่ถือว่าทำให้ศาสนามัวหมอง เป็นเรื่องตัวบุคคลนะครับ และมีคำพูดที่ว่าวันอาสาฬหบูชา พระลาสิกขาพร้อมกันห้ารูปโดยมิได้นัดหมาย
คือเป็นข้อความต่างๆที่ในโลกออนไลน์เนี่ยต้องแบบเรียกว่าใช้คำพูดแบบเสียดสี เพราะหลายคนบอกว่าเรื่องราวที่มันฉาวโฉ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้พระพุทธศาสนามัวหมองหลายคนบอกรับไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเดี๋ยววันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศวัดแต่ละวัดนะเป็นยังไงเหล่าพุทธศาสนิกชนยังคงไปวัดอยู่ไหมแล้วรู้สึกอย่างไรกับเรื่องฉาวที่เกิดขึ้น
ครับ ครับโดยเฉพาะประเด็นนารีพิฆาตนะครับที่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้หญิงคนหนึ่งครับและเมื่อคืนนี้ทางพระมหาบุญเลิศนะก็เป็นพระลูกวัดที่วัดใหม่ยายแป้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ